สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มี Ford Ranger นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ เป็นแคปยกสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะให้ถึง สองจุดสอง ลิตรดีเซลเลยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรเลยนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะว่าออปชันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็น้องแต่งอะไรไปให้คุณลูกค้าบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ น้องทำการนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าตะแกรงโลโก้ม้ามาสแตงนะคะ มาพร้อมกับไฟดวงเล็กๆสามดวงตรงด้านหน้าเลยนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ เราอยากเพิ่มมิตินะคะ ก็ใส่แถบตัวแดงตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนกันชนนะคะ กันชนด้านหน้าอ่าเป็นของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ห่วงลากจูงนะคะ น้องก็ใส่ไปให้คุณลูกค้าเหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะด้านบนเนาะน้องก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงแรดไปให้คุณลูกค้านะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะทำเป็นสีทูโทน เป็นสีดำเงา แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะ ส่วนรูปม้านะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวสีแดงนะคะ จะเป็นรูปม้าหรือรูปแรดก็ได้นะคะ ลูกค้าก็สามารถแจ้งมาได้เช่นกันนะคะ ซุ้มล้อค่ะ น้องก็ใส่เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วแบบปักหมุดให้ด้วยนะ หรือว่าจะเอาเป็นแบบเรียบก็มีนะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ แม็กยางค่ะ ตัวนี้ใส่เป็นแม็กขอบสิบหกนะคะ ลายแม็กคือสวยมากเลยนะคะ มาพร้อมกับยางแม็กซิกนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ เวลาวิ่งก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวให้ชมเต็มคันกันเลยนะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็เลือกมาแบบลายนี้เลยนะคะสำหรับลายสติกเกอร์นะคะ น้องก็มีแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกนะคะ ว่าอยากได้ลายไหนนะคะ เรามีร้อยกว่าลายเลยนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้เลือกหรือว่าจะออกแบบช่วยกันก็ได้นะคะ ด้านบนค่ะราวหลังคาเนาะตัวนี้ติดเพิ่มเติมไหมคะคุณลูกค้านะคะ นี่เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถของเรานั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ roll bar น้องก็ใส่เป็นของ Outlander นะคะ ตรงนี้นะคะ roll bar ตรงนี้เราก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มีหูตรงนี้ให้มัดเชือกด้วยนะ เวลาเราขนสัมภาระนะคะ ตรงนี้ไม่ได้เพิ่มแค่ความสวยงามนะคะ เรายังมีประโยชน์เยอะแยะมากเลยนะคะ ด้านท้ายค่ะ น้องก็ติด อ่า ไม่ได้ติดเนาะ เปลี่ยนนะคะ ตัวเดิมมันก็มีกันชนมาให้อยู่แล้ว แต่ว่าน้องเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กเป็นของ Outlander นะคะสำหรับกันชนด้านหลังของเรานะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้เรียบร้อยเลย ส่วนเบ้ารองปลายดาบนะคะ ตรงนี้ก็ติดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าเช่นกันนะคะ ลายสติกเกอร์แล้วก็ติดมาถึงฝาท้ายกระบะเลยทีเดียวนะคะ ชมรอบคันนะคะเดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในสำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ นี่เลยนะคะ ภายในของเรานะคะ สำหรับภายในของเรานะคะ Ford ของเรานะคะ เป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าขึ้นมานะคะ ตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันบนพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับหน้าจอแบบทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดแมปบนหน้าจอใหญ่ๆนี่ก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าก็ต้องเชื่อมต่อกับมือถือเรานะคะ นี่เลยภายในของเราเซ็นทรัลล็อกนะคะ เวลาปิดเปิดฝาถังน้ำมันก็กดตรงนี้ได้เลย ล็อกรถตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงแคปนะคะของเรานะคะ รถของเราคือกว้างมากเลยนะคะ นั่งได้สบายนะคะ มาพร้อมกับช่องต่อไฟนะคะ สิบสอง โวลต์ข้างหลังเลยสำหรับผู้โดยสารที่นั่งข้างหลังนะคะ ตรงนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าได้เยอะเลยนะคะ นี่ภายในของเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะไปฝากคลิปกันด้านหน้าเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องก็พาทุกคนนะคะ ชมเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Passport สีดำไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากออกรถนะคะ หรือว่าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาพบกับน้องได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทร Line ไอ ดี ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ น้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ